เราก็เลย plan ว่าจะเอา topper มาปูตรงนี้ในการทำเป็นห้องดูหนัง
Living bedroom
Living Cinema Room ถ้าตรงไหนนุ่มเขาจะหลับ เรียบร้อย มันนุ่มจริง ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะมารีวิว living ของเรา แล้วเดี๋ยวเราจะมา unbox topper กัน ก็คือเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าตอนนี้ living เป็นยังไง อัปเดต อัปเดต
เป็นอย่างนี้ทุกคน
เป็นอย่างนี้ทุกคน เป็นความแบบผ้าห่ม หมอน คืออยู่ที่พื้น เพราะอะไรรู้ปะ เพราะว่าตรงเนี้ยคือกลายเป็นที่นั่งของเราเว้ย เราเอาหมอนอะมานั่งดูหนังแบบนี้ อึ๊บ นี่ก็คือที่ของนับกับที่ของจินั่งสองอันแล้วก็กินขนมขนมไปดูซีรีส์ไป เพราะว่าหมานอนบนโซฟาเต็ม ตรงเนี้ยจะเป็นที่แพนเตอร์
ส่วนตรงนี้เป็นที่ภูมา
แล้วตรงเนี้ยจะเป็นที่พูม่าแล้วพูม่ามันไม่ได้นอนขด มันนอนแบบนอนยาว
ยืดตัว
นอนยืดตัว แล้วถ้าเราจะแบบนอนดูซีรีส์นอนข้างบนโซฟา นับอะยืดตัวไม่ได้เว้ย เพราะว่าติดหมา เราก็เลยระเหตุลงมาอยู่ที่ข้างล่างนะคะ แล้วทีเนี้ยวันเนี้ยเดี๋ยวเราจะมา unbox topper เพราะว่าเราอะจะเอา topper มาปูลง living ทุกคน คือนับกับจิอะช่วงเนี้ยคืองานเยอะมาก แล้วก็เราจะมีเวลาพักผ่อนกันช่วงแบบสามทุ่มถึงตีหนึ่งตีสองในการดูทีวีดูซีรีส์ดูหนังดูอะไรกินขนมกันไป
ช่วงกลางคืน
แล้วทีเนี้ยเราก็มองว่า เออ เราอยากสบายกว่านี้ว่ะ
คืออยากจะบอกว่าพรมเนี้ยมันไม่ได้นิ่ม
เออ มัน มัน มันเป็นแบบ
มันคันตูด
เออ นั่นแหละเราก็เลย
เป็นความคันตูด
plan ว่าจะเอา topper มาปูตรงนี้ในการทำเป็นห้องดูหนัง
Living bedroom
Living Cinema Room แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามา unbox topper กัน ซึ่งนับอะจัดเป็นไซส์หกฟุตมาเลย เพราะว่าอยากลองนอนข้างล่าง
อืม เราอยากให้นอนแบบเรา plan ที่นอนข้างล่างกันมาหลายรอบแล้วแต่มันไม่สำเร็จเลย
เราคุยกันเฮ้ยยูยูเราเราลองนอนข้างล่างกันบ้างปะ แล้วเราก็
เออเออเอาดิเอาดิเอาดิ
คือดินอนตรง
แล้วก็ไปขนผ้าหงผ้าห่มอะไรลงมาแล้วสุดท้ายก็ไม่ได้ว่ะ
เออ
คือจะให้จินอนยาวตรงนี้ แล้วนับนอนตรงนี้ แล้วหมานอนพื้นมันก็ไม่ได้ ก็เลยเออเนี่ยจัด topper ตอนแรกก็คุยกันว่าจะเอา สามจุดห้า เหลือหกดี สรุปสุดท้ายเอาหกเผื่อว่านอนดูหนังข้างล่างแล้วแบบหลับไปเลยนอนข้างล่างไปเลย
อืม เอาหกมาเลย อืม
อ่ะปะ มันชอบแกล้งทำของเล่นตก
พี่ว่า
แล้วก็ให้เก็บให้ ดูนะ
มันไม่ได้แก้ทำตัว
มันแกล้งทำตกเว้ยบ่อยมาก
แต่นี่มันไม่ยอมแกล้งทำตก
คือมัวอยู่เนี่ย
แล้วใช่ไหม จุบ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 
พี่ภูมาหาพี่จิดีกว่า
จุบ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 อืมจุบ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 อืมมามามาพี่ภูโชว์หมอบไหมโชว์หมอบ
พี่ภูมาหาพี่จิดีกว่า
เราเพิ่งฝึกเขาหมอบ
เขาหมอบอยู่บิ๊ก
ไม่ใช่ก็ให้เขานั่งก่อนแล้วเขาก็หมอบ พี่ภูนะอย่าให้เสียชื่อนะเข้าใจไหม
เดี๋ยวค่อยหยิบตักเก็บขนมมาพูมา
มาขึ้นมา มาขึ้น เออ
ผมว่านั่งนะ ผมมาหมอบ
แล้ว <laughs>
เก่งมาก
เก่งมากเลย เก่งมากเลย
ผมมานั่ง ผมมานั่ง
เอ้ย ส่วนนี้คือพี่แพนสบายเหรอ มันชอบอยู่ข้างนอกไง
อ่ะไปเอา topper มาเก็บแล้ว
อ่ะสักที แกะ topper กันปูแกะ topper กันแกะ topper กัน เอาตัวนี้ออกก่อนนี่ถือกล้องอาชินิวสั่ง
ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย
นี่นะคะกล่อง topper ของเราโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอเคเราจะแกะกันตรงนี้นะ
ไม่อยากให้เห็นว่าถ้าใครเห็นกระจกอะน้ำลายมันถึงเนี่ยคือแพนเตอร์มันชอบกระโดดเว้ย
ทุกคนนี่เห็นปะเนี่ยน้ำลายมันมันกระโดดสูงถึงนี่อ่ะ
มันกระโดดสูงถึงหัวเจียแพนเตอร์
ไปเร็วเร็วเร็ว เป็น topper ของ Lotus นะคะ Ayame Cloud Topper นะคะ
ทัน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 
นับเลือกเป็นสีคุมโทนมาเป็นสีเบจสรุปตั้งกล้องไม่ได้เพราะอะไรรู้ปะกล่องมันสูง
เดี๋ยวจับแบบว่าเอ๊ะเนี่ยเนี่ย
มา ทุกคนเรามา แกะ ดึงออกกันคุยอย่าเพิ่ง โอ้
ไม่เรื่องอะไร วู้ วู้
อย่ามาห่วงอย่าดูมันดูมันห่วง topper โอ้ยทุกคน
มีคนห่วง
มันหนานุ่มมากเลยอะค่ะคืออันนี้เป็น Ayame Cloud Topper นะคะก็คือเขาบอกว่า topper อันเนี้ยเป็น topper อันดับหนึ่งที่คนญี่ปุ่นเลือกใช้ซึ่งนับอะเชื่อเป็นคนเชื่อในคนญี่ปุ่นเพราะเรารู้สึกว่าเขาอะเป็นคนพิถีพิถันในการแบบเลือกซื้อเลือกของใช้แล้วก็เขาอะเป็นเจ้าพ่อของการแบบ
ใช่แล้ว นอนพื้น
นั่งพื้นนอนพื้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าอันเนี้ยเป็น topper ที่สัมผัสหนานุ่มดุจปุยเมฆด้วย nano cloud fiber นะคะก็คือเรามาดูกันทุกคนมันหนานุ่มจริงๆคือมันไม่ได้แค่แบบหนาแล้วแข็ง
หนัง เออใช่
มันจะมี topper บางอันที่หนาแล้วรู้สึกแบบแข็งแต่อันเนี้ยทุกคนดูดิมันนุ่มมากอ่ะแล้วอันเนี้ยเขาบอกว่าเขาหุ้มด้วยผ้า Microtex ทุกคนที่จะแบบระบายอากาศแล้วก็เป็น topper ที่จะแบบไม่อับชื้นนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่นับชอบมากคืออันนี้เดี๋ยวนับให้ดู
คือว่าโคตรสบายอะ
พูม่าเธอจะเกินไปหรือเปล่าเขาไม่ใช่
คือว่ามัน
topper ที่เรียบๆไปเลยแต่เขาเป็น topper ที่มีการเย็บแบ่งช่อง
ใช่ใช่มันเป็น square box zoning ซึ่งมันเลยทำให้ความนุ่มอ่ะมันไม่ใช่นุ่มยวบนึกออกปะเออมันมีความ
เหมือนขนมปังอ่ะ ใช่มันเป็นนุ่มแบบแน่นๆอย่างเงี้ยดูดิอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าอันเนี้ยจะรู้สึกสบายผิวเพราะว่าเขามีผิวสัมผัสแบบสามมิติด้วยเทคโนโลยี
มีความหนา ใช่
Emboss นะคะเนี่ยเขามีความแบบลื่นๆใช่ไหมพี่ฟูลื่นๆ
ถูกมากคือแบบคือไม่นอนแล้วโซฟา
หุยหุยจะหลับทำหน้าจะหลับ อ่ะสบายเฉย สบายเฉยเลย
ไม่นะภูมิเป็นคนชอบความแบบ
นุ่ม
นุ่มมีร่องนอนมันเป็นร่องนอนนะนึกออกว่ามันชอบ
อ่ะ พูม่าจะเป็นหมาที่ชอบนอนบนหมอนบนผ้าห่มถ้าตรงไหนนุ่มเขาจะหลับ เรียบร้อย นี่คือแปลว่ามันนุ่มจริง ถือว่า happy มาก เป็นพูดเบาเพราะกูมากคือ
<laughs>
<laughs> คือเป็น topper ที่รู้สึกว่า เฮ้ย มันน่าจะนอนตรงนี้ได้เลยอะลองเลย
ได้เลย
สบายจริงอะ
อะไรจริง
สบายแบบสบายจริงๆอะแล้วก็อันนี้เขามีเจ็ดสีให้เลือกค่ะทุกคนของนับจะเป็นสีเบจเพราะรู้สึกว่าน่าจะคุมโทนกับบ้าน แล้วก็เขายังมีสีขาวสีเทา สีน้ำเงิน เขียวเข้ม เขียวอ่อนน้ำตาล แล้วก็เบจ
ใช่แล้ว
เรียบร้อยเนาะ ดูดิ สบายโอ้โหสบายจริงอะอันเนี้ย
คือมันมีความแบบเหมือนอย่างที่บอกพอมันเป็น square box มันเหมือนหมอนเว้ยแล้วฟูมามันเลยแบบ
อืม มันมีความแน่นๆ นุ่มๆ แบบขนมปัง
เฮ้ยดีมากเลยไม่ที่สำคัญนะคือถ้าใครแบบใครมีเตียงเก่าหรืออะไรเงี้ยแล้วแบบไม่ได้อยากซื้อเตียงใหม่จริงว่าการซื้อ topper มาแบบ top มันอะ
เราได้แบบอย่างนี้เนาะสบายมากเลยเนาะ
เออแล้วได้อย่างเงี้ยมันก็คือเหมือนได้เตียงใหม่เลยนะถ้าพูดกันตามตรง
โอเคไป เดี๋ยวเราจะไปทำความสะอาดกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้ใช้งานเลย เพราะว่าตอนเนี้ย อ่ะ ดูมุมของเราจะเป็น
ไม่ดูมันถึงปลายพอดีเว้ย
อยู่ลองนอนเต็มตัวดิ ให้ดู
เอาหมอนได้ปะ
ดูโคตรสบายอะ
อ้าวคืนนี้คือมาเหอะซีรีส์กี่เรื่องก็ได้อะ เฮ้ยเมื่อกี้ลืมบอกนะทุกคนว่ามันมีนี่ด้วยที่รัดมุม
อ๋อใช่ มีที่รัดมุมสี่ด้านนะคะ เป็น elastic แบบยืดๆแบบนี้ นี่ทุกคนเราได้เป็น living cinema space ที่จะนอนดูหนัง มีผ้าห่ม มีโต๊ะสำหรับวางขนม แล้วก็โต๊ะใกล้สำหรับการวางขนมอีก แล้วเดี๋ยวคืนนี้จะนอนดูซีรีส์กันตรงนี้ อยู่ลองทดสอบนั่งดู จริงๆไม่ต้องคืนนี้อะ ตอนนี้ สบายโคตรโคตร
คือคืนนี้นอนเนี่ยบอกเลย
โอเคทุกคน happy มากมากจริงๆจากใจก็คือ
อืม
topper อันนี้นะคะ Ayame Cloud Topper คือ นุ่มนุ่มมากจริงทุกคนแล้วมันก็สบายมากแล้วก็คุยกันไว้จริงๆว่าคืนนี้จะนอนตรงนี้
นุ่มมาก จะลองตรงนี้
ใครกำลังมองหา topper อยู่นะคะนับแนะนำจริงๆว่าให้ไปลองอันนี้มันมีความสบายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแต่ <laughs> ง่วงเหรออยู่
เออยูจิสภาพเหมือนพูม่าตอนเนี้ย
<laughs> สภาพเหมือนพูมาก สบายอะเนาะใช่ไหมคะ มันทำความสะอาดง่ายด้วยทุกคน
อืม
สามารถม้วนแล้วก็เข้าเครื่องซักได้เลยนะคะเดี๋ยวนับจะใส่ช่องทางในการสั่งซื้อไว้ให้ที่ description นะคะว่าจะไปซื้อได้จากที่ไหนอะไรยังไงบ้างโอเคไปละคลิปนี้บ๊ายบาย ทุกคน
ทุกคน
คืนนี้นอนข้างล่างจริงๆคืนนี้นอนนอนตรงนี้จริงๆครั้งแรกของบ้านหลังนี้เพราะเรามี
คือ ครั้งแรก
topper แล้ว
วันนี้
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบายบ๊ายบายสิพี่ภูบ๊ายบายก่อน
พี่แพนพี่แพนโอ้มันไม่เห็นหน้ามันเลยฮันเตอร์
<laughs> มืดสนิท
โอเคครับ good night นะยังไม่ good night หรอกจะไปดูซีรีส์ต่อแล้วทุกคนบ๊ายบาย
มันจบตั้งแต่บ๊ายบายเมื่อกี้แล้วลูก
บ๊ายบาย บ๊ายบาย